สวัสดีค่ะทุกคน สีรุ้งนะคะ Miss and Miss Century Thailand 2022 นะคะ วันนี้สีรุ้งก็ได้มาอยู่ที่ WSNCLINIC สาขาบางใหญ่นะคะ เนื่องจากวันนี้สีรุ้งจะมาตัดไหมปากกระจับค่ะทุกคน แล้วก็มาตัดไหมที่ทำจมูกไปนะคะ รอบวันที่ทำจมูกนะคะทำที่สาขาปิ่นเกล้านะคะ กับหมอวิกุลซึ่งสีรุ้งเองได้ Doctor Choice นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาตัดไหมเพราะว่าครบกำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆของคลินิกนะคะทุกคน นี่ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะของคลินิก WSNCLINIC นะคะ สาขาบางใหญ่ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เราได้มาใช้บริการสาขานี้นะคะ ค่ะทุกคนมาเป็นกฎของหลักการของคลินิกนะคะ เนื่องจากก่อนที่เราจะพบคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจโควิดก่อนนะคะทุกคน แป๊บเดียวค่ะมุมนี้เลยมุมนี้เลยนะคะ พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราขึ้นเขียงแล้วนะ ไม่ใช่ขึ้นเขียงทำอะไรนะคะ นมยังไม่ได้ทำนะคะ แต่เราจะมาตัดไหมค่ะ ตัดไหมปากกระจับ และที่สำคัญตัดไหมจมูกด้วยทุกคน แต่จมูกยังไม่ครบกำหนดนะ อีกแค่2วัน ไม่เป็นไรค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะน้ำตาเล็ดหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอัปเดต ตัดไหมเสร็จแล้วค่ะทุกคน ดูเร็ว ตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะปากกระจับ จมูก ไวมากค่ะทุกคน หลังจากที่ตัดไหมเสร็จแล้วนะคะสีรุ้งก็จะต้องขอตัวเดินทางกลับไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องมีงานทำอีกหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวจะอัปเกรดอาการให้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะมีคิวทำอะไรกับ WSNCLINIC ของเราอีกนะคะ ก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามสบายดีชาแนลนะคะ แล้วก็เฟซสีรุ้งฟนรัตน์หน้าลาวเรคคอร์ดนะคะ แล้วก็ IG นะคะของสีรุ้งติดตามด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย